In your ocean, I'm ankle deep. I feel the waves crashing on my feet. It's like I know where I need to be, but I can't figure out, yeah, I can't figure out just how much air I will need to breathe when your tide rushes over me. There's only one way to figure out. Will you let me drown? Yeah, will you let me drown? And hey now, this is my desire. Consume me like a fire. 'Cause I just want something beautiful to touch me. I know that I'm in reach, 'cause I am down on my knees. I'm waiting for something beautiful.
สาเหตุที่คุณเวสกรนะครับผมตัดสินใจเข้ามาอ่าร่วมการฝึกอบรมกับทางเราในครั้งเนี้ยเนื่องมาจากอะไรครับ
ครับผม เพราะว่าอ่าประเด็นแรกจริงๆแล้วเนี่ยคือตัวเองมีที่ดินอยู่แต่พยายามขายมาหลายเดือนแล้วก็ยังไม่สามารถขายได้ แล้วก็เลยทำให้มี จากการที่เริ่มเข้ามาทำตรงเนี้ยครับก็มีพรรคพวกที่ นำที่หรือว่าโฉนดที่ดินเข้ามาให้ช่วยขายให้ด้วยเงี้ยครับแต่ก็ยังขายไม่ได้ก็เลยคิดว่าอ่าการเข้ามาอบรมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นโอกาสและหนทางที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ นำที่ดินที่มีอยู่แล้วก็ที่พรรคพวกฝากให้เนี่ยสามารถนำมาขายได้แล้วจากการเดิมที่เข้ามาเนี่ยกะว่าจะขายที่ของตัวเองอย่างเดียวนะครับแต่อบรมไปแล้วสักวันครึ่งเนี่ยก็คงจะเปลี่ยนใจแล้วคงคิดว่า
ครับ
อ่าในเรื่องของอาชีพนายหน้าเป็นอาชีพที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าเราตั้งใจทำจริงๆอ่ะมันเป็นสามารถเป็นอาชีพหลักของเราได้เงี้ยครับก็เลยคิดว่าก็อบรมครั้งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คงจะออกไปแล้วยืนยันแล้วพูดกับคนอื่นได้อย่างเต็มปากว่า จะเปลี่ยนจากอาชีพเดิมมาเป็นนายหน้ามืออาชีพได้แล้วครับผม
เอ่อที่ตัดสินใจในการเรียนคอร์สนี้นะคะ ก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเอ่อการทำธุรกิจในส่วนของการที่เราจะต้องเอ่อมุ่งในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็คิดว่ามันเป็นคอร์สที่มีประโยชน์มากๆ และได้ความรู้จากคอร์สนี้มากๆเลยค่ะ
ที่บ้านค่ะคุณแม่ก็ทำงานเกี่ยวกับอสังหาอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็เลย แบบอยากให้เข้ามาเรียนรู้ด้านนี้เหมือนกัน
ก็คือ อะฮะก็คือเริ่มต้นจากที่บ้านแล้วก็ก่อนหน้านี้เคยเข้าอบรมหลักสูตรลักษณะประมาณนี้บ้างไหมครับ
ยังไม่เคยค่ะ
ยังไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับเป็นไงบ้างสำหรับการเรียนรู้ครับผมที่ผ่านมาว่า
ค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากนะ
ก็แบบอาจารย์เขาก็พูดเรื่องที่เหมือน นำไปใช้ได้จริงอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเอาแบบ ทำให้ เหมือนมีทางเลือกในอนาคตเนี้ยค่ะว่าแบบมีอาชีพที่น่าสนใจอะไรด้านนี้
I got a message in a bottle saying something that I should know. It said, take a jet plane to a new place you don't know. So I made a quick call to an agent selling tickets of love.
แรงบันดาลใจในการที่จะเข้ามาร่วมอบรมกับเราอ่าที่สาขาที่เชียงใหม่นะคะ อะไรเป็นแรงบันดาลใจคะ
จะบอกว่าหลักสูตรที่เนี่ยมีความพร้อมและดีมากๆ เนื้อหาครบถ้วนหมดนะครับ การสอนของอาจารย์แต่ละท่านเนี่ยจะให้ความรู้พื้นฐานพร้อมกับสอดแทรกประสบการณ์เทคนิค case study ให้กับลูกศิษย์เสมอทำให้ลูกศิษย์เนี่ยมีความรู้มากขึ้นนะครับไม่ผิดหวังเลยที่มาเรียนที่นี่นะครับเราตัดสินใจถูกแล้ว ส่วนใหญ่เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาอบรมเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะไม่มีพื้นฐาน basic มาก่อนนะครับคือผมอยากให้ทุกคนเปิดใจนะครับลองมาอบรมดูนะครับ ผมจะบอกว่าถ้าเราฟังอาจารย์ไม่เข้าใจเราสามารถถามอาจารย์นอกรอบได้นะครับเพราะฉะนั้นคืออยากให้มีใจที่เปิดต้อนรับที่อยากจะเข้ามาอบรมดูก่อนว่างานเนี้ยอาชีพเนี้ยเหมาะกับเราไหมต้องบอกก่อนว่าผมอยู่เป็นคนกรุงเทพนะครับยังขึ้นมาเลยนะครับไม่ใช่คนเชียงใหม่ยังต้องนะยังต้องแบบดันด้นขึ้นมานะครับตั้งใจมากๆนะครับอยากเป็นนายหน้าอสังหามืออาชีพ
อืมจริงๆวัตถุประสงค์ที่ผมมาเรียนก็คืออยากเข้ามาทำเกี่ยวกับการเป็นนายหน้าตรงๆเลยครับ
ครับผม
ใช่อืม
ก็คือเหมือนกับว่าเอาความรู้ครั้งเนี้ยไปประยุกต์ในการประกอบอาชีพในหน้าในอนาคต
ใช่ใช่ถูกต้องครับ
เออคือเมื่อก่อนเคยซื้อที่ดินที่ทำห้องเย็น
ครับ
มีเถ้าแก่ที่ขาย ที่ดินให้ผม
ครับ
เขาทำอาชีพอสังหาริมทรัพย์มาก่อนเขาบอกว่าตอนนั้นเขาอายุสี่สิบแปดเขาเลิกทำณวันนี้เขาอายุเจ็ดสิบกว่าเขาบอกว่าเขาเขาทิ้งช่วงมายี่สิบกว่าปีซึ่งเป็นอาชีพที่ผมมองว่า สร้างความร่ำรวยได้ค่อนข้างเยอะ
เหมือนกับว่าน่าจะเป็นอนาคตที่ดีอย่างงี้ใช่ไหมครับครับผมแล้วก็คุณหมีเคยได้รับการฝึกอบรมลักษณะประมาณนี้บ้างไหมครับเกี่ยวกับคอร์สนายหน้าครับ
เป็นอนาคตที่ดีฮะ ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกใช่ไหมครับ
ฮะฮะเออจริงๆเออผมว่า ใกล้ๆเลยคืออย่างเทคนิคการขายหรือว่า แนวคิดอะไรต่างๆเอาไปใช้ ในชีวิตประจำวันของผมได้เลยก็คือการค้าการขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับผม
แล้วก็ เกี่ยวกับในในอนาคต เรื่องของที่ดินการค้าอสังหาก็คิดว่าได้เอาไปใช้ในอนาคตค่อนข้างเร็วๆเนี้ยฮะ
ค่ะก็ตอนแรกนะคะก็สนใจที่จะเป็นเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์นะคะเพราะว่าทุกวันนี้เราก็ทำทีมบริหารงานขายโครงการบ้านจัดสรรอยู่แล้วแต่ทีนี้ว่าพอมีทรัพย์สินแบบนอกรอบอะไรเงี้ยเราก็
เริ่มอยาก
เอ่อใช่เริ่มอยากรู้แล้วแต่ว่าเราเรายังไม่รู้ขั้นตอนเพราะว่าบางทีเราก็เหมือนงมโข่งเหมือนที่อาจารย์พูดเนาะว่า
อะฮะ ครับ
งมโข่งไงทีนี้
อาจารย์ไม่ทุกอย่างเลย
<chuckles> ใช่แล้วก็ในเรื่องของอ่า step step ของของงานขาย
ครับผม
ของการเป็นนายหน้าด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็คืออยากมาศึกษาเพิ่มเติม
จริงๆคำว่า farming อ่ะเราทำกันโดยสัญชาตญาณทั้งทั้งคู่อยู่แล้วอะค่ะอย่างเช่นเราจะทำโปรเจกต์
ครับผม
สักหนึ่งโปรเจกต์นะคะของผู้ประกอบการเนี่ยเราก็จะไป survey ก่อนว่าในละแวกใกล้เคียงเนี่ยมีโครงการไหนๆบ้างเขาขายกันเท่าไหร่จริงๆเราทำกันมาด้วยด้วยด้วยเป็นเหมือนแบบเป็นสัญชาตญาณเนาะแต่พอเข้าไปเรียนรู้ปุ๊บเนี่ยมันเหมือนเป็นทฤษฎีแล้วก็นำไปใช้ได้แล้วก็รู้สึกว่ามันใช่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อะไรต่างๆที่เราไม่ค่อยได้รู้ด้วยเกี่ยวกับเรื่อง อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็นแชร์ประสบการณ์
ค่ะ
ของของอาจารย์ ซึ่งซึ่งซึ่งอย่างอาจารย์ไม้ก็ไม่ได้เน้นทฤษฎีนะคะก็จะเน้นในเรื่องของประสบการณ์ซึ่งเกิดเกิดขึ้นจริงใช่ค่ะ
ซึ่งรู้สึก perfect ดี
ก็ด้วยส่วนตัวแล้วนะคะทำงานอยู่ที่ธนาคารกสิกรไทยนะคะด้วยชีวิตประจำวันที่ต้องพบปะผู้ลูกค้านะคะก็อยากจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะในการขยายฐานลูกค้าให้มากขึ้นค่ะมีประโยชน์ในการปรับใช้ในอนาคตมากเลยค่ะเพราะว่าอย่างหนึ่งละเราได้มี connection จากลูกค้าที่หลากหลายอาชีพนะคะที่จะทำให้เราเอ่อขยายโอกาสในการพัฒนาธุรกิจในการทำงานของเราต่อไปค่ะ
สาเหตุที่ตัดสินใจมาอบรมครั้งเนี้ยครับเนื่องมาจากอะไรครับ
อยากจะให้นายหน้าของเราเนี่ยมีมาตรฐาน ในการ ดำเนินธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ย ที่ที่ได้ ได้สัมผัสมาเนี่ย ก็ยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนมากนะก็เหมือนกับเขาเรียกนายหน้ามวยวัดอะเนาะค่ะตอนนี้เราก็เลยอยากจะ เข้าสู่ นายหน้า นายหน้ามืออาชีพซึ่งตอนนี้พี่ก็คิดว่า ในเชียงใหม่ของเราเนี่ย เกิดขึ้นแล้ว และภูมิใจดีใจ อีกอย่างนึงก็คือ เอ่อสิ่งที่พี่ต้องการก็คือใบประกาศเพื่อที่จะ เอ่อเวลาคุยหรือว่าอะไรอย่างนี้ มันเหมือนกับ ทำให้เรามั่นใจที่จะ ทำงานตัวนี้โดยที่ ไม่ต้องไม่ต้องกังวลว่า ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายเนี่ยกังวลใจว่าเอ๊ะเราเป็นใครมาจากไหนอะไรอย่างไรที่จะต้อง present กันมากอะไรอย่างนี้แต่ถ้าเราพูดออกไปว่าเราคือ นายหน้าอยู่สมาคมนี้อะไรอย่างนี้ทำให้เราทำธุรกิจตัวนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะโอ้ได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 ้เยอะมากเลยค่ะเท่าที่พี่พี่เข้ามาตรงนี้นะคะซึ่งตัวเองเนี่ย อย่างที่บอกอะค่ะว่าเป็นมวยวัดมาตลอดเลยแล้วก็แต่ประสบความสำเร็จจริง แต่บางอย่างที่ที่พี่ไม่ทราบที่พี่เอ่อ เอ่อ ยังไงอะมันมีหลายอย่างนะที่ไม่ทราบอย่างเช่นบางอย่างก็เป็นเรื่องของกฎหมายเอ่อเป็นเรื่องของของจิตวิทยาในการที่จะเสนอขาย สินค้าอะไรประมาณแบบนี้อะค่ะเบื้องเบื้องต้นอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่ออย่างอย่างเช่นที่อาจารย์คุยคุยมาคือ บางที timing บ้างอะไรบ้างอะไรอย่างนี้บางทีเราก็ไม่ค่อยเข้าใจถ้าพูดถึงว่านะคะแต่พอมาเข้ามาตรงนี้นี่ทำให้เรา รู้จักหรือว่าเข้าใจอะไรมากขึ้นนะคะ
ที่มารู้ดีไม่รู้ที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นไร เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อมั่นในตัวเอง ชีวิตเรากำหนดของเราเองจะแพ้ชนะไม่เกรงจะสักเท่าไร ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ เรื่องราวมากมายบีบคั้นกายและใจโอดอ่อนหวั่นไหว ต่างก็มีเหตุผลสำคัญให้บางคนยอมท้อใจ ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ใจ สู้ หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ